มีแค่แรงกับใจก้าวเดิน กูโตมากับดินไม่เคยตาปรู ไม่มีพ่อแม่ช่วยกูไม่มีใครจูงมือ เหงื่อคือครูความจนคือสนามแต่กูก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ยังคนไม่ยอมแพ้ ไม่มีลูกรักไม่มีอภิสิทธิ์ มีแต่ชีวิตที่ต้องสู้โดยลำแข้ง เจ็บก็จำล้มก็ลุกกูคนจน แต่ไม่เคยก้มหน้าหนีใครกูมันคนจน แต่กูไม่ขอใคร ถึงจะไม่มีอะไรก็จะไม่ยอมตายฟรี มึงจะมองเหยียดกูก็ยังยืนไหวเพราะกูเชื่อใจตัวเองมากกว่าเสียงใคร ไม่มีใครสั่งสอนว่าต้องรวย แต่กูเรียนรู้จากชีวิตว่าต้องลุย ไม่มีคนคอยโอ้ยกูเลยต้องฝึกหนัก เงินไม่เยอะแต่ใจกูแม่งแน่นหนัก มึงอาจมีเส้นมีเก้าอี้ทอง แต่กูมีศักดิ์ศรีที่มันไม่ซื้อได้ กูไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวล้ม กลัวแค่วันไหนกูไม่กล้าเดินต่อ กูมันคนจน แต่กูไม่ขอใคร ถึงจะไม่มีอะไรก็จะไม่ยอมตายฟรี มึงจะมองเหยียดกูก็ยังยืนไหว เพราะกูเชื่อใจตัวเองมากกว่าเสียงใคร กูไม่เคยน้อยใจที่กูไม่มี แต่มึงอย่ามองว่ากูไม่มีค่า กูมันคนเดินดินแต่วิ่งด้วยไฟ หัวใจกูแข็งกว่าทุกคำดูถูก ถ้าโลกนี้มันไม่แฟร์กูก็จะแข็งกว่าโลก ไม่มีทางยอมอยู่ในมุมมืดจำ